สวัสดีครับผมวิถีบ้านนา น้ำลดแล้วครับ ตอนที่ออกมาช่วงเที่ยง ก่อนเที่ยงนั่น แถวนี้น้ำขาวมาบมาบหมดครับ ตอนนี้น้ำมันลดลงไปแล้ว น้ำไหลอ่อนแล้วค่อยแล้ว ปลาบ่ค้างเนาะพี่น้อง ไปเลาะหาเบิ่งป่าไปเที่ยวมันค้าง มันก็จะบืนกลายไปเบิดแล้วนะเนาะ ขึ้นไปเบิดแล้วล่ะ มันเสียงป่า
ป๊าดโถโถโถ อีหยังเนี่ย หาหยัง
เสียงป่าบืน ไปแล้วมั้ง จุกแคบจุกแคบ มันไหลลวดไปเบิดเลย มันอ่อนละ มันทอดกันลงไปทางใต้พุ่น
เอาเลย มันมันมัน ป่า ซัดมาซัดตอนเขานี่บ่ สิซัดมาซัดตอนลงน้ำนี่บ่เกินไปถึงบ่ เขา
มันไหลค่อยแล้วแม่น ขี้รังเงี้ยเข่าเต็ม ขี้รังเงี้ยเข่าเต็มหรอ
เบิ่งป่าแม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาไฟไปดิ
อืม
ตามเบิ่งป่ากัน เบิ่งป่ามันขึ้นมาเลย
ปาดป่าแม่ ดูพุ่นน่ะ กำลังขึ้นตั้งขึ้นอยู่หั่น
ได้ละ
อือลังทั้งทีละ บ่ได้เฮ็ดอันนั้นบ่ บ่ได้เฮ็ดป้องอันนั้นบ่
บ่
เออ นั่นๆๆๆมันจะไหลไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะขึ้นมาเลยเนี่ย
ไว้ไปละ เออห้องแล้วครับผม
อือหือเบิ่งดูปลาเข็ง ปาดดูเนาะปลาเข็งแหมพุ่นน่ะ
เต็มเลย ลง
พุ่นน่ะปลาเข็งลง เอ้ยปลาซิวน้อยปลาเข็งหลายกว่า ถ้าบ่เฮ็ดอันนั้นน่ะบ่อันเอาอันแนวอันนั้นนะ อิหยังก็ขันกันมันแล่นขึ้นนะเวลาอัน อันนั้นนะกันหยิบใส่นี่นะ หยิบปากท่อนั่นน่ะเอามาหยิบใส่
โอ้แต่ปลาเข็ง หลายขนาดปลาเข็งบาทนี่
อันนี้เฮ็ดอิหยังวะ
อันนั้นต้องกันบ่ให้มัน แล่นขามดอกตัวนั้น มีป่าหน่อยอยู่บ่
นั่นนะ
ฮะ
พออยู่เลย นั่นนะ อยากมาคอย
ลงแต่ที่แรกพุ่น
นี่เด้แห้งๆนะ
ลงแต่ที่แรก น้ำมันลวดมันน่ะ
อืม กันไว้ติ
มันจะลงอีกอยู่ด้วยป่า
ลง
ปลามันไปหากิน มันขึ้นมาหลายหลาย แต่มันไม่ได้ใส่หมูหันได้ใส่หมูหันได้
ถ้าเฮ็ดแนวกันไว้มันก็บ่ขึ้นบ่ได้
อีก เพราะคันน้ำแห้งมันขึ้นมาได้นี่
บ่ถ้าไหลค่อยๆมันก็ขึ้นถ้าไหลค่อยมันก็สามารถที่ขึ้นได้ เพราะว่าบ่มีแนวกัน
ถือไว้ดิ ถือไว้ดิ มันผ่ามันเปิดอยู่
มันก็มีแนวกันถ้าสมมติว่าเอาหยิบปากนั่นนะ เป็นปากกันไว้มันก็ได้
น้ำมันไหลค่อย มันจะขึ้นได้อยู่ เฮ็ด เฮ็ดง่า เฮ็ดง่ากันไว้จ้ะ ป่าเขา ง่า
มีดบ่ได้เอาแนวมาหยิบ หยิบเป็นหยิบหยิบเป็นง่าให้บ่ให้ เวลาปลาลงก็สิบ่ได้บีนขึ้นได้ ปลาก็ลงดีนี่อยู่
มันมีมีดบ่
บ่บ่มี มีดอยู่รถพุ่น ปลาเข็งน้อยลงดี
เอามาปิดไว้ดิ
มันเด้
ปิดก่อน มันก็ลงเรื่อยๆอยู่ เมื่อแรงขันฝนตกลิ้นถ้าน้ำ บ่เศร้าก่อนมันสิลงหลายอยู่เด้นี่
อืม
มันสิขึ้นหลายเติบอยู่น้ำมันอ่อน
อืม
ตอนที่น้ำมันต้านอยู่นี่น้ำมันแห้งน้ำมันดันขึ้นได้ ได้หลายกว่าบางเว้นนั่นอีก เดี๋ยวไปล้างล้างน้ำก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวดิล้างน้ำก่อน
ล้างน้ำสาดก่อน
ปลาอย่างนี้ลงได้นี่
ก็พอได้กิน อืม
ปลาซิวเน่าวัด เรียกเอาก็ได้เยอะก็ได้หมก เลยมันติดผาแยงก็ต้องเอา ไม่ขี่ลังเนี่ย
เอาไปสั้นให้กบ อืมเอาสลัดให้กบ
นั่นแหละปลาเข็งงาม
โคสิโพ โคสิโพไง
ขึ้นบ่ได้หรอก ถ้ามันบ่หมุนดันออกไปเดี๋ยว น้ำมันเศร้าไหลจังมาเฮ็ดใหม่ หยิบตัวใหม่มาพาดีๆ หยิบก้นมันให้มันขึ้นมันขึ้น หยิบง่าใส่น้ำ
เฮ็ดมาใส่ตรงนี้ก้นมาเปิดก้นเอา มันลง
เพื่อปลามันลงมา มันจะขึ้นบ่ได้ จังไรคำคำมากคำนั้นลงไหล มันไปเที่ยวมันเขามาเต็มอีกแล้ว
นะ
งาม
อ๋อ แล้วมันเอาไหม
น้ำมันอ่อนแหละพี่น้อง แต่มันก็สิลงอยู่บืนเช้ายังมาเบิ่งใหม่ ปลามันบ่ทันลงเพิ่นเลยบ่มาเฮ็ดตรงใส่ นี่ปลามันมาเล่นน้ำมาซื่อ ถ้าเพิ่นเฮ็ดใช้มันก็ได้หลายแล้วหม่องนี่ ปลามันมาใส่มันก็มาลงนี่หมดเนาะ ถ้าน้ำมันลวดมันก็ ก็ออกนี่น้ำ
เออเพิ่นเฮ็ดหมดเป็นเด้อ
เออ
มีคนเอาไปสอน
เนี่ยปลามันไหลลงนี่บางเว้นหั่น ไหลวุ่นๆลงนี่เนาะ มันคอย
มันลงลงแบบว่ามันเขาก็มา
เออ ปลาดุกปลาคอ สีแงนบ่ได้ดอกขึ้นไปแล้ว น้ำมันไหล ขึ้นมาก็บ่เห็นมัน น้ำเต็มเลยพี่น้อง บ่น่ะ
เอามองมากลางลัดได้ได้มองหน่อยนะ
ปลาขึ้นมาเนี่ย น้ำไหลลัดทางเลย ปลาบืนมา คือเสียงปลาขึ้นนี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ปลา
ฟ้า
เออ ปลามันขึ้นมาเนี่ย
ปลานะ
ยินเสียงป่าแต่ว่า หกคนเว้ย ฮะหาเบิ่งป่า น้าป่าขึ้นน้ำนี่แหละ นี่แหละขึ้นมา น้ำไหลขนาด น้ำมันไหลผ่านไปแล้วท่านนี่ น้ำไหลลงแถวนี่แหละ ไหลผ่านไปเบิดละ ไปเบิ่งหมองท่อน้ำไหลออก เนี่ยพี่น้อง น้ำไหลออกเนี่ยป่า ป่ามัน เต็มนี่นี่แหละ
น้ำท่วมนี่
อืม นี่ก็ไหลไหลบ่ทันเลยบางนี่ พูดอ่ะ ไหลบ่ทันเลย
โอ้ยน้ำท่วมเขา
เนี่ยปลามันขึ้นมาทั้งพี่ พี่น่ะน้ำ โอ้พี่แม่ปลาไหม ไม่ไทยตึกกระดุงนี่โอ้ได้ขนาดนี้นี่ ถ้ามันยกกระดุงนี่ เนี่ยปลามันมาหมองน้ำไหลเนี่ย เนี่ยเอ้ยปลาหน่อย
ใน ทะเล
ลายขนาดโอ้ล่ะ เฮ้ยอย่าลงไป ปลามันมา ขึ้นน้ำน้ำช่อน้ำไหล ได้กลับแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยครับเด้อ วิถีบ้านนา น้ำนี่ก็มันจะไหลท่อนลงไปพุ่นแล้วครับหาหนองใหญ่ๆอยู่พุ่นละ เนี่ยปลาก็ขึ้นมาเห็นบ่นี่มันขึ้นมานี่ถ้ามีกระดุงมันยกกระดุงได้ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ก็ทับเขาพระเจ้า ของตกขึ้นตกขึ้น มันคือทางนี้ไหมน้ำ
ใส่ ม่องก็ได้นี่ใส่น้ำทาง ป่ามันเลียนมานี่มันเลียนเข้าหัน ม่องสองเส้น โอ้ยถือขนาดแล้วปลาเข็ง ปลาลุด ปลาดุกโอ้ถือ ไปแล้วครับคลิปนี้จบไปท่านี้ครับผม